โอ้ อุ้ยอุ้ยแมงภูแมงภู สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องสุขผู้สุขคนมื้อนี้บ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยเนี่ย สิมาขออาจารย์ทองกินข้าวเที่ยงเพิ่นสิว่าจังไดเดี๋ยวสิลองไปถามเพิ่นซะก่อนเพิ่นให้แนวกินเป็นตาแซ่บเด้อบางทีพี่น้องเอ๋ยพุ่น เอ้ย อีหยังเลยๆอ้าย
ฮะ
นี่มันหยังนี่
ว่าปิ้งเนื้อ
เหนื่อยยังคือมีแต่ควัน
อ๋อมันก็ต้องควันแน่แหละเป็นเสื้อของไผ่ได้น่ะ
นี่พี่น้องเอ๋ยกินกับแจ่วปลาแดก
จะประเดี๋ยวอยู่ใส่
ฮะ
เจ้าเพีย
เจ้าขี้เพียพี่น้องเอ้ยเจ้าขี้เพีย
เออเจ้าผม
ว่าแจ่วปลาแดกแล้วมื้อนี้สิมาให้ท้องก่อนมื้อนี้สิมากินข้าวน้ำอ้ายแล้ว ไอ้ท้อง
เออ
สำบายดีอ้าย
สบายดี
มื้อนี้สิมาขอกินข้าวนำเจ้าแล้วบัดทีนี้
เออ ว่าที่จริงผมอยากให้กินหมดแล้ว
โว้ เฮ็ดจะได้สิได้กินนำบัดทีนี้
ว่า มันก็ยานเบิดหมดแล้วทำกินก็ได้
เอาเฮ็ดได้ข้อยสิได้กินนำเจ้า
จังแหละ
มีไผว่าข่อยจังซี่ได้อ้าย จู้ว่าข่อยเป็นไผ
ฮะ
จู้ว่าข่อยเป็นไผ
บ่จักแหล้ว คนกับผู้พูดกันแล้วเป็นเจ้าเองยังบ่จัก
โอ้
เออ
ว่านี่คือท้าทายแท้เนาะ
แค่นั้นแหละ
เอาเอาเอาเว้าเป็นการเป็นงานมื้อนี้เจ้าแซงข่อยกินนำบ่
อ้าวคันอยากก็สิแบ่งให้กินก็ได้
อืมบอกคือเป็นแต่บ่พอใจกินนี่เนาะ
เออ
ใจมีหยังแหน่เป็นตาแซ่บนี่
ว่านี่มีซอยจู้นำด้วยนี่
อู้ ปาด
ซอยจู้นำ
ปาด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 หยังนี่
นี่อันนี้อันนี้เป็นซอยจู้อันนี้ตับ
ฮะ
อันนี้เนื้ออันนี้ตับ
ใส่เฮ็ดจังได๋กินนี่
ว่าผมบ่ทันได้แล้วแล้วจักหน่อยเออ
บ่ทันแล้วว่าทาทาทาโอ้พี่น้องเอ้ย
อ่าก่อน นี่เฮ็ดแจ่วทันได้แล้วนี่ แจ่วครับ
มื้อนี้เป็นวันดีวันหยังคือได้มีแนวกินแซ่บกินแนวนัวแท้อ้ายข่อย
มันคิดอยาก
คิดอยากซื้อๆนี่นะ
แม่น
โอ้โห
อีกอย่างก็ บ่ง่ายๆซะไอ้เจ้านายเพิ่นใจดีเพิ่นเลี้ยง
ฮะ โอ้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฒ่าแก่เพิ่นเลี้ยงข้าวให้ท้อง ก็ถือว่าเล่าเรื่องก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนหน้าที่บ่าวโบเดินทางไปต่างจังหวัดมื้อนี้เป็นวันจันทร์มื้อเริ่มเฮ็ดงานมื้อแรกของอาทิตย์ เข้ามาปึ๊บ โอ้ ผมพอของดีเลยว่าซั่นปกติแล้วเจ้าของก็บ่ค่อยกินดิบปานใดดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้อ้าวโดนๆเทื่อหนึ่ง เบ้ยตัวนี้อุ้ยเบิ่งตัวนี้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่คือจังเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วกัน
อันนี้แจ่ว
แจ่วขมอืมแจ่วเพียใจแจ่วดีแจ่วเพีย
แจ่วขม แจ่วขมแจ่วเพีย
แต่ว่าดีใส่ใส่แล้วเรียบร้อย
ใส่แล้วบ่
เรียบร้อย
เอ้ย
เพียก็ใส่แล้วเรียบร้อย
ขมๆตัวนี้
เดี๋ยวหาไอ้บ่วงคนกันเฮ็ดบ่บ่วง
บวง
ว่าเอิ้นบ่วงโลดแล้วข่อย
อืม
ข่อยคือว่าจับไม้นำกิน วางไว้ใส่นอก
บ่ทันแล้วต้นหอมคนแล้ว
เออเอามันสิง่ายเฮ็ดไปโลด
อืม จักหน่อยพี่น้องเอ้ยถ้าจักอึดอยากกินน้ำเพิ่นต้องทาต้องทาว่าซั่น
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้โหอันอันนี้มันหยังนี่อ้าย
อันนี้สุก ฮะ
ตับบ่
อันนั้นเลือด
อันนี้เลือดพี่น้องเอ๋ย
ว่าสิเฮ็ดลาบ ว่าสิเฮ็ดลาบมันบ่ บ่ทันแหละ
ขออนุญาตท่านใดที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเอ๋ย เป็นอาหารที่บ่าวทองแล้วก็อยากนำเสนอเมนูมื้อนี้ ไปอุ้ยรอช้า
ย่างเสือร้องไห้
เสือฮ้องไห้พี่น้อง
ทาพริกป่น
ถ้าพริกป่น
เออเอาพริกป่นโรยลองเบิ่งมันสิแซ่บ
ปกติแล้วจะเฮ็ดจังซี่บ่
บ่เฮ็ดอะ
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกคือกัน
เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกคือกันที่เอาพริกป่นมาทา
แม่นแม่นสิลองเบิ่งว่ามันเป็นตากินอยู่บ่ เบิ่งสีสันก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะ
เอ้ย
เสือร้องไห้ได้นี่ เสือร้องไห้
อ่า สิกินเบิดบ่ล่ะอ้าย
ไม่เจ้ากินนำก็สิ ย้านบ่เหลือดอก
อืมจักหน่อยจักหน่อย จักหน่อย
ซิมบ่บัดนี้
ยังบ่ทันซิมแล้ว
นี่
มาลองซิมกันมาซั่น อ่า
เลือกเอาเอาตับหรือเอาเนื้อ
มันก็ต้องตับแหละเนาะ
ผสมผสาน
มา
ย่างนำแล้วก็ซอยจุนำ
ขออนุญาตเด้อ มื้อนี้ลาบปากพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ได้ซิมตับกับบ่าวทอง
นี่แหละของมัก มักแห้งคน
จังซี่
นัววะเจ้า
ขาดน้ำปลาให้ก่อนนี่นะ
น้ำปลาตัวนี้ก็อันนั้นปานใดนะ มันลักษณะคล้ายๆกับไอ้ น้ำซีอิ๊ว
อืม
นี่น้ำจิ้ม ยอดทุกคน เฮ็ดบ่หลายเฮ็ดน้อยเดียวจะน้อยกินบ่เบิดเสียดายมัน
โอ้ ว่าสิบ่กินนะเนี่ย
อื้อหือจวดจัด
อื้อหือภาพนี่
โอ้พริกใส่หน่อยเดียวมันก็เผ็ดแต่
เผ็ดบ่อย
อืมพริกเจ้านี่สุดยอดเลย
โอ้ย โอ้โห ตับเลยเด้พี่น้องนี่ ขออนุญาตให้ถ่ายรูปก็จะกับเจ้าจักบาทเนี่ย
ไปนะหนึ่งสอง โอเค
อืม เอาจังหน่อยก่อนเขาจะมา ถ่ายภาพอีกบาทหนึงเห็นมันแหละจักจักมันทัวร์จังหน่อยก่อน
ง่ายๆอัตคัดบ่มีเขียง
โอ้โหโหโหย
จังซี่แหละ
เอ้ย
แบบง่ายๆสบายๆแซ่บคือกัน
หั่นออกมาจากเตาเลยมันบ่อ้ายนี่
แม่นฮ้อนๆสดๆ
โอ้เสือของไง โอ้
โอ้พริกนี่สุดยอดเลย
อืม
เหนียวปะ
คักอ้ายคัก
มันสุกโพดนะมันมันสิเหนียวนะมันสุก
อืม ถ้าเห็นเนาะน้ำเยิ้มๆ
อันนี้มันอยากสุกโพด แบบให้มันอมน้ำจักหน่อยนี่ มันสิหวาน
อืม
ก็ท่าบ่ เห็นจังซี่ก็หากินยากคือกันเด้นี่ ไอ้เสื้อห้องไห้นี่
คักอยู่ไง
คันบ่ดีไปบ่ทันเขาเด้นี่ ก็อยู่ไปทัน
คนกินก็กินอย่างเดียว
กินโลดแล้ว กินโลด บ่ห่วงดอก เพราะอันนี้น้ำเยิ้มไป
โอ้เป็นแต่แซ่บยังไง ก่อนสิกินอีกจะค่ำก่อนเด้อ
กินโลด
กินรสบ่ กินอีกทีเด้อ
กินโลด ต้องห่วงข่อยดอก
โอ้ย เจ้าคือใจดีแท้
ดีบ่ดีก็จักแล้ว อืม ต้องห่วงข่อยดอกกินเบิดก็เบิดไป
อือ นะ โอ้ยเอาเลยได้เนี่ยไอ้
เอาโลด เอาโลดเอาโลด
โอ้ยตกใจ
กินโลด เออ
โอ้
กินโลดนะเจ้านี่ ต้องห่วงข่อยดอกอืมเบิดก็เบิดไป
เจ้าบอกกินไหม เจ้ากินเนี่ย
ไว้บ่กินมันดอกอืม ซอยให้เจ้านี่แหละ
โห
กินโลด
กินเนี่ย
กินโลด
ตัวนี้ก็เป็นแสบเนี่ย
ก็แซ่บแล้วเนาะนี่
โอ้
ย่างใหม่ๆสดๆร้อนๆ
โอ้ โอ้
เยิ้มๆนี่
โอ้ โอ้
เอาอันนี้ไว้ก่อนนะ
เอาไว้เนาะเอาไว้เอาไว้มามามาเฮาเตรียมพิธีพาขาวเฮากินข้าวเฮาวันนี้มา โอ้ย แสบนัวแสบนัวทานแล้วก่อนพอจัดข้าวก่อนจะได้เสียหายให้
ยัดก่อน
เอ้ยอุดมสมบูรณ์
อันนี้คือ
คืออย่างไร
เจ้านายก็ให้
อืมเพิ่นสนับสนุนแนวกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออ กินแนวอยาก
อือหือ
มามานี่ต้นหอมนี่ก็
แจ่วขม
สะระแหน่ แจ่วขมๆแจ่วเพียแซ่บๆพี่น้องมาวัวอะไรห่างลุย
ๆลุย
นี่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวกองแง
อืม มาเด้อแซ่บๆเหมือนกัน
หอยนึกว่าสั่นหมักไข่โล
อืม มื้อนี้มากินกับบาโบคือเก่าลืมสบายดีบาโบก่อนสบายดี
<laughs> สำบายดีอ้ายทอง กินข้าวกินน้ำ
มามามากินนำกันนี่
เอาลุย
หลายคักพี่น้องมามาแซ่บๆเอาติ
เอาเอาก่อนหน่อยขอยจะกินน้ำเฮบบอยก่อนเด้อ
อืมเอาเอาเอา
กินน้ำเฮบบอยก่อนพี่น้อง
เอากินตัวนี้บ่นี่นะข่อยให้เจ้ากินตัวนี้นะ
ข่อยมักกินตัวนี้ได้
บ่นะตัวนี้ข่อยจะเอาไว้ข่อย
ฮะ จางว่า
เออข่อยจะเอาไว้กินบ่นะ
โอ้ย
บ่ได้
ไป
เออข่อยห่วงตัวนี้
<laughs> บัวเอาเอาเอาใส่เมนูแนะนำ
นี่
ซอยจุก็ต้องจุลวด
มักมักดิบหรือว่ามักสุกเลือกเอา นี่
จัดไปพี่น้อง
คำแรกแหกหมานอยู่เด้
นี่เลย แจ่วขมๆไม่ต้องละวาสับภูมิใจนำเสนอ
ข่อยสิเอาเสื้อห้องไห้ก่อน้
เอ ย
นี่มามาทุกคน
<laughs>
งับก่อนฮะ
อืมข้าวเหนียว
สุดยอด
ขาดไปเลยไอ้รอบบ้าง
อืมพริกใส่ได้เว้ย
นี่ อืม
ชุดหน่อย พริก อืม ผักกรอบๆ
อืม
อืม มาแล้วทุกคน
ขอบสมซื้อเลยนะ
จับ ตับ ตับหวาน
อืม
งาบกว่าฮะ
สิ้นอย่างงามครับ อืม
ตับนี่สดกว่านี่บ่มีหวานกว่านี่บ่มี มันต้องมีแต่อยู่นี่ คันไหนสดกว่านี้ก็ต้องไปกินอยู่โคงพี่หน่อย ทานยาก อันนี้ ไปเอามาแบบใหม่ๆสดๆคือกัน อืม
กินอย่างเดียว
แซ่บหลายทุกคน กินเปล่าๆก็จริง อืม ครับ ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบกินแดงนะทุกคน
ยามกินก็ต้องกิน
แม่น อืม กินไง
บ้า
อืม ปลาทินใหญ่ครับ กินสุดยอดเว้ยนะแค่นี้แหละ
แบบจุใจ
โอ้พริกนี่สุดยอดเนาะ นี่ต่อ
บาด โอ้ สตอ
อืมพริกเจ้านี่นี่เด็ด
โอ้
คุ้มคุ้มคุ้ม
โอ้
คันบ่คุยมันก็บ่สะใจเนาะ คันคุยพัด
เผ็ดพี่น้องเลย
เผ็ด อืม
เนี่ย โอ้ยต้องมี ต้องลอง อ้าย
อืม อืม
โอ้ตอนนี้ท้อง แซ่บหลายจัดไปวันนี้เนี่ยเมนูวันนี้ก็ไม่ท้อง
เอาแม่ อืม
โอ้ น้ำเฮลซ์บลูบอยเนี่ยเอาไว้อย่างเนี่ย
หึ บ่ได้อันนี้
อืม
อันนี้ข่อยสิเอาไว้ข่อยตั้งหากได้เนี่ย บ่ไปเอาจะกินน้ำเด้กินผู้เดียวข่อยนี่
โอ้
ข่อยว่าจังซี่โลดแหล้วอันนี้ข่อยสิกินผู้เดียวข่อย
โอ้
ข่อยให้เจ้ากินแต่ต้นนี้พอ
ของแซ่บ
อืม
กินผู้เดียวเนาะ
แม่น นี่อันนี้ก็ยังนี่
อันนี้คือยังไง
ผักขี้ริ้ว
สาเหตุของเบิ่งเนี่ยเขาจะกินยังไง
ผักขี้ริ้วแต่ว่า
ปลาขี้ริ้วแนวเซ็ตโตะบ่
บ่แหลมันคนละอย่างเด้อเว้ยเฮ้ย
เออ อุตส่าห์หากินแนวเปื้อนแนวเปื้อนเนาะเจ้าเนาะ
เอาลองลองลองตัดเออ ดึงดึงดึงบัดนี้ดึงเอานี่
อืมเอาตัดอย่างอีกตัดตัดตัดตับอันเนี้ยหน่อยนึง กินโชว์อวด เอฟ ซี วันเนี้ย
เอามักใหญ่หรือมักน้อย
ขออนุญาตเด้อ แต่เบิดหน่อยๆนะมันจะมันจะเป็นผีโพงเนี่ย
ว่ายกินก็ต้องทำใจก่อนแล้วกันสิกินก็ได้ ธรรมดาแล้ว แต่ว่ามีด
อืม
เออได้มีอยู่ที่
หามีดที่ไหน
ซอยตับให้กัน
โอ้ย
ตับนี่ก็หวานหวานนั่น
พอแล้วพอแล้วเอาหนึ่งพอ
พอแล้วบ่
อืม
มาข่อยเอาก็ได้นะ นี่
อ่ะกินกับเขา
อันนี้มันต้องคู่กับข้าวเหนียวเลยตับ หวานฉ่ำ
โอ้ เอา
หืม หวงไอ้
อันตัวมันปาดให้พอกินไปกินตัวมันเก็บไว้
หืม หวง
อืมอ่ะเอ้ย
ว่าใบอิ่มเนี่ยเหรอ
กินมันก็อิ่มตัวหน่อยเนาะ
เจ้าว่ามันหน่อยป่ะเนี่ยไม่ได้หน่อยเนี่ย
จักโลอ่ะ
เกือบสองโลสองคนกินคนละโล
อือหือ
เรือบ่ บ่กี่ชิ้นเรือบ่กี่ขีดนี่ เนื้อสองโลนี่เรือหน่อยนึงเนี่ย
ก็เหลือไว้ ก็เก็บไว้นะสังภาพเพิ่นกินน้ำแหน่มือกว้าง
อ๋อ อันนี้เรือให้ไอ้มือกอง
ไหนกับมื้อเนี่ยขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
แนวกินจังสิเจ้ากินซุมื้อบ่
มันก็บ่ซุมือดอก
สามมื้อสามเดือนกินเทื่อนึง
อืม
<laughs> ไป ขอบคุณหลายๆเขาจะเป็นงานก่อนอิ่มแล้วก็ไปตัววันนี้เนี่ย
เอา
ไปด้วย
กินอิ่มก็ไปเก็บน่ะติ
อิ่มแล้ว ไว้กินอิ่มแล้วก็ไปด้วย
ว้าย
<laughs> ไปแล้วพี่น้อง
เก็บน่ะติ
คุณคอยพอเพลงงานไหนมีคนถาเขาอยู่
ตายแล้ว
น้องเอ้ยไปแล้ว
เบิ่ง กินแล้วก็ไป
ไปเถอะ
บ่เก็บให้ โอ้ย
แซ่บหลาย